พวงมาลัยไฟฟ้านะฮะใครๆหลายคนนะครับ ก็คงจะรู้จักกันดีนะฮะ คำว่าพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยก็เนื่องมาจาก <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาเรียกพวงมาลัยไฟฟ้า ก็น่าจะมาจากใช้หม้อแบตเนาะ คือคันนี้ไม่มีพวงมาลัย power นะครับ ไม่มีพวงมาลัย power นะ จะให้ดูก่อน ของเขาก็เป็น power ธรรมดาธรรมดา ผมได้มาตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหขับเหนื่อยมากนะครับ <laughs> ขับเหนื่อยมากเลย คือพวงมาลัยเขาหนักมากนะฮะต้องบอกว่าหนักมากๆเลย ไม่มีกระปุก power นะ รุ่นนี้ไม่มี power นะครับ เป็น power เลยตามปกติเลยนะครับ นี่ครับ กระปุกเขาอยู่ตรงนี้เลย power พวงมาลัยเขาโหหนักหนักมากๆ ขนาดก็ใช้ล้อ14นะ ยังหนักมากๆเลย ผมก็เลยไปดูในคลิปต่างๆที่รถที่เขาใช้งาน นะครับ เป็นเพจของนิสสันนี่แหละ แล้วก็ได้ปรึกษาเพื่อนๆ หลายๆ คนด้วยว่า เอ๊ถ้าเราจะติดพวงมาลัย power เนี่ยนะครับ เราจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ แต่ติดพวงมาลัย power ก็งบประมาณ 7-8 พันนะครับ จ้างช่างด้วยก็ จ้างช่างติดตั้งด้วยก็น่าจะหมดเกือบเป็นหมื่นนะฮะก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ผมคิดว่า อยากจะลองเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าดูบ้างนะครับ อยากจะลองเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าว่าพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยเวลา เราใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะเบาดีไหมมันจะโอเคไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ได้ไปเจอช่างวุฒินะครับ ช่างวุฒิเรโทรนะครับเขาเป็นช่างที่ซ่อมรถเก่า แล้วก็เขาก็รับติดตั้ง พวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะครับ เขาก็ติดตั้งพวงมาลัยไฟฟ้ามาให้ในราคา 4,700 บาทเมื่อปีที่แล้วนะครับ ติดตั้งพวงมาลัยไฟฟ้ามาให้ นะฮะมันมีข้อดีนะ พวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยนะครับ มันมีข้อดีตรงที่มันก็เบาเหมือนกันนะครับ มันเบาดีนะฮะ แล้วก็ ถามว่ามันจะเสียไหมผมว่าผมเองก็ไม่ค่อยได้ขับ แล้วก็ยังไม่ค่อยได้ใช้งานสักเท่าไหร่ นะครับ แต่เท่าที่ได้ขับมาที่ใช้มาก็ประมาณ 6 เดือนละ6 เดือน 7 เดือนละที่ใช้มาก็ยังไม่มีเสียยังไม่มีเป็นอะไรเลยนะ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ เวลารถเราเสียเนี่ย สมมตินะ เครื่องยนต์เราเสีย ถ้ารถที่มีพวงมาลัย power นะครับ ถ้าเครื่องยนต์เสียแล้วเราไม่มีเครื่องยนต์ไปปั่นกระปุกพวงมาลัย power พวงมาลัยเราจะแข็งถูกต้องไหมฮะ เวลาเราจะลากรถ เวลาเราจะหมุนพวงมาลัยต้องบอกว่าถ้าเครื่องยนต์เราไม่ติดเนี่ยพวงมาลัย power ทั่วๆไปเนี่ยต้องบอกว่าพวงมาลัยมันจะแข็งเลย มันจะดึงยากมาก มันจะหนึบหนึบมากๆเลย แต่ถ้ามันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ตราบใดที่เรายังมีไฟอยู่ในแบตเตอรี่ นะฮะถ้าเครื่องยนต์เราเสีย นะครับแล้วถ้าสมมุติว่าเราจะลากรถหรือเราจะขยับรถหรือเราจะหมุนพวงมาลัย หรือเราจะบังคับล้อ นะครับพูดง่ายๆเลยว่าถ้าเราจะบังคับล้อเนี่ยแค่คุณเปิดสวิตช์กุญแจรอสัก 2-3 วินาทีนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้ามันจะทำงานได้ตามปกติพูดง่ายๆคุณจะบิดล้อได้ดังที่คุณต้องการเลยนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดสวิตช์นะ ผมจะให้เพื่อนๆดู ถ้าสมมุติว่าเราจะบิดล้อนะครับ เนี่ยจะบิดล้อ ก็ต้องบอกว่าพวงมาลัยเขาเนี่ยหนักมากนะครับโยกมานี่โอ้โหหนักนะครับ <laughs> โยกมาเนี่ยหนักมากเลยนะฮะ พอเราติดตั้งพวงมาลัยไฟฟ้าไปแล้วอะไรแล้วขณะที่เราไม่ต้องติดเครื่องนะครับเราอยากจะบิดพวงมาลัยเพียงแค่เราเปิดกุญแจรอสัก3วินาทีให้ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าเขาได้ทำงานนะครับ ดูนะมันจะมีเสียงแป๊กเล็กๆนะครับ เปิดกุญแจให้ไฟขึ้น มีเสียงแป๊กแล้วเห็นไหมฮะทีนี้คุณจะบิดพวงมาลัยไปไหนอ่ะคุณใช้มือควงได้เลย เห็นไหมครับ <laughs> คุณใช้มือควงได้เลย เห็นไหมครับ ล้อคุณก็มาอยู่ข้างนี้ละ เห็นไหมฮะ เพียงแค่คุณเปิดกุญแจรถเนี่ยนะครับ ให้ไฟมันโชว์อย่างเงี้ย คุณจะบิดพวงมาลัยไปไหนอ่ะคุณก็แค่เอามือ สัมผัส นี่แหละครับพวงมาลัยไฟฟ้ามันมีข้อดีตรงนี้ นะครับ แล้วเวลาในขณะที่รถเราวิ่งเนี่ยต้องบอกว่าพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยนะมันเบาด้วยนะครับมันเบาไม่แพ้พวงมาลัย power เลยต้องบอกว่าเบามากๆนะฮะเหมาะสำหรับคนที่มีอายุเนาะ แล้วก็จะนำรถเอาไปใช้งาน ถ้ารถเราไม่มีพวงมาลัย power ไม่มีพวงมาลัยไฟฟ้าต้องบอกว่าเวลากลับรถเนี่ยโอ้โหโคตรเหนื่อยเลยนะครับผมเองเนี่ยขับตอนแรกๆเนี่ย <laughs> ผมต้องบอกเลยว่าผมขับตอนแรกเนี่ยผมโคตรเหนื่อยเลยนะครับพวงมาลัยมันแข็งมากนะฮะเวลาจะกลับรถแต่ละทีเนี่ยโอ้โหสาวพวงมาลัยซะแบบ เหนื่อยนะครับ พอเรามีพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วเนี่ยโอ้โหสบายนะครับนะฮะควงพวงมาลัยไฟฟ้าให้ดู นี่แหละครับข้อดีของพวงมาลัยไฟฟ้าเห็นไหมครับรถไม่ต้องติดเครื่องก็ควงพวงมาลัยได้สบาย เห็นไหม ล้อหมุนไปอยู่ฝั่งนู้นแล้ว อยากจะให้ล้อมาอยู่ฝั่งนี้ นะครับก็ทำได้ ควงอย่างเดียวมือเดียวควงเลยเบาวิวนะครับ พวงมาลัย power เนี่ยนะฮะที่เราใช้ระบบเครื่องปั่นน้ำมันเนี่ยนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าถ้ารถคุณเครื่องเสียหรือว่าติดเครื่องไม่ได้ พวงมาลัยคุณก็แข็งด้วย แต่ถ้าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ถ้าให้คุณมีไฟแบตเตอรี่อยู่ในรถนะครับหรือว่าหม้อแบตคุณมีไฟสักอย่างนะ มันก็สามารถที่จะเอามาหล่อเลี้ยงพวงมาลัยได้มันให้พวงมาลัยทำงานได้เราก็สามารถที่จะพูดง่ายๆว่า เวลาเราจะลากรถเวลาเราจะหมุนล้ออย่างเงี้ยมันก็ทำได้ง่ายนะครับ มันทำได้ไม่ยาก เห็นไหมฮะ ถ้าเราไม่ได้เปิดสวิตช์ มันจะแข็ง เนี่ยบิดไม่ไปนะครับแข็ง คือพูดง่ายๆมันไม่มีไฟฟ้าช่วยมันก็จะแข็งมากๆนะครับ คือพูดง่ายๆว่าต้องขยับรถช่วยแล้วก็บิดพวงมาลัยมันถึงจะโอเคนะฮะ แต่ตั้งแต่ติดพวงมาลัยไฟฟ้ามานะครับมันก็โอเคนะเปิดสวิตช์นิดนึงนะครับเปิดสวิตช์ให้ไฟโชว์นะครับ ดูนะ มันจะมีเสียงแป๊กได้ยินไหมครับ ได้ยินเสียงแป๊กไหมแล้วเราก็ขันบิดพวงมาลัยได้เลย พอมันมีเสียงแป๊กพวงมาลัยไฟฟ้าทำงานแล้ว ขับดีนะครับ แต่คือตอนนี้ผม ได้เห็นเขาเรียกว่า ได้เห็นการที่ว่ามันไม่ใช่ข้อเสียโดยตรงหรอกแต่ว่ามันรู้สึกว่าเวลาที่เราขับแล้วเนี่ย เวลาถ้าสมมุติว่าเราบิดพวงมาลัยมาฝั่งนี้หมดเราจะกลับรถนะครับ คือเวลาเราปล่อยพวงมาลัยเนี่ยนะครับรู้สึกว่าพวงมาลัยเขาจะไม่คืน หรือเขาจะคืนน้อย เราจะต้องใช้มือแตะช่วยนะครับมือแตะช่วยเพื่อให้เขาคืนนะครับ แต่ถ้ามันเป็นพวงมาลัยธรรมดาทั่วๆไปนะครับเวลาเราจะกลับรถเราหักพวงมาลัยมาสุดเนี่ย แล้วเราปล่อยพวงมาลัยเนี่ยนะครับในขณะที่เรากำลังกลับรถนะเราปล่อยพวงมาลัยปุ๊บเนี่ยพวงมาลัยก็จะคืนโดยอัตโนมัติใช่ไหมฮะ แต่พวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นทุกคันหรือมันเป็นทุกรุ่นไหมหรือว่ามันเป็น ทุกที่เขาติดตั้งพวงมาลัยไฟฟ้าไหม คือรู้สึกว่าพวงมาลัยมันจะคืนแต่มันคืนช้าหรือว่าคืนแล้วมันคืนน้อยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ปัญหานะ แรกๆเราขับอ่ะมันอาจจะฝืนความรู้สึกนิดนึงเพราะว่าปกติแล้วเวลาเราจะกลับรถเราบิดพวงมาลัยสุดใช่ไหม แล้วเราปล่อยพวงมาลัยเนี่ยมันจะคืนเองโดยอัตโนมัติใช่ไหมฮะเราก็แค่ใช้มือเลี้ยงพยุงแต่พวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยเวลาเราบิดมาหมดแล้วแล้วเวลาเรากลับรถเนี่ยนะครับเวลาเราปล่อยเนี่ยเขาจะไม่คืนหรือเขาจะคืนน้อยเราต้องใช้มือดันช่วยนะครับมือดันช่วยนิดนึงคือเลี้ยงช่วยนิดนึงเลี้ยงรอบช่วยเขานิดนึงมันก็โอเคอันนี้คือจุดที่ผมคิดว่ามันเป็นข้อแตกต่างจากพวงมาลัยpower ที่เป็นตัว power ปั่นน้ำมันนะครับซึ่ง power ปั่นน้ำมันของติดรถเขาเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาคืนเองโดยที่มันอัตโนมัติยังไง หรือ มันอาจจะคืนแต่ว่าอาจจะระบบล้อของผมมันอาจจะผิดปกติหรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจตรงนั้นเดี๋ยวผมจะไปศึกษาต่อนะครับแต่ว่าตอนนี้คือรู้สึกว่าการคืนของเขาเนี่ยก็จะคืนน้อยนิดนึงนะเราต้องใช้มือควงช่วยเขาก็จะคืนตามปกติ แต่ไม่เป็นไรไม่มีผลอะไรนะครับแต่ว่ามันเป็นจุดด้อยนิดนึงจุดด้อยสำหรับเท่าที่เราเห็นนะก็จะมีจุดที่ติได้นิดนึงนั่นแหละ 4,700 บาทครับนะฮะผมติดมาจากช่างวุฒิเรโทรนะครับเป็นช่างที่อยู่จันทบุรีนะครับเป็นช่างปรับแต่งรถนะครับ ผมชอบมากเลยนะฮะ <laughs> เขาก็ติดตั้ง นี่ครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าให้นะฮะ เราต้องใช้เทคนิคนิดหน่อยครับใช่ครับ ราคาเท่าไหร่ครับ พวงมาลัยไฟฟ้า 4,700 บาทครับ ผมติดตั้งมา 4,700 บาทช่างเขาก็ทำการใส่ให้นะครับ ตรงนี้ครับ 4,700 บาทนะครับ ก็โอเคนะ ก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ พูดง่ายๆเลยว่าถ้ารถเราเครื่องเสีย นะฮะหรือว่าเครื่องไม่ติดเนี่ย ถ้าเราจะลากรถหรือเราจะกลับรถหรือเราจะบิดพวงมาลัยเนี่ย ถ้าเป็นพวงมาลัย power เนี่ย เราหมุนพวงมาลัยหนักมาก แต่พวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ย ถ้าเครื่องเขาไม่ติด ขอให้คุณมีแบตเตอรี่ <laughs> ขอให้แบตเตอรี่คุณไฟดีไฟเต็ม คุณก็สามารถบิดล้อได้โดยที่คุณไม่ต้องงอเครื่องเลยนะครับ มันมีข้อดีนะ มันมีข้อดีนะครับ ถือว่ามันใช้ได้เลยนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้าก็โอเคนะผมใช้มาประมาณ 6-7 เดือนแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ใช้งานได้ตามปกติ นะครับ คันนี้ก็ยังเป็นหม้อน้ำเดิมอยู่